Vlog ในวันนี้ภารกิจของเราเริ่มแต่ตีสามนะคะ ตื่นขึ้นมาแต่งหน้าก่อน มาก่อนสวยก่อน เออ
อันนี้เรากำลังทานอาหารเช้าที่ไปซื้อมาจากตลาดนะคะ นี่ค่ะ เออ นี่จ้า พักกันก่อน ช่างแต่งหน้าไหวไหม ไหวไม่ไหว ไหวค่ะ เออ นี่นะคะ ฉ่ำๆกินก่อน จะได้แบบเดี๋ยวเวลาแสดง <laughs> เวลาจะแข่ง เดี๋ยวเป็นลม กินไปให้อิ่มก่อน เพราะเดี๋ยวจะกินอะไรไม่ลง อันนี้คือรุ่นน้องมีคนแต่งให้ อ่ะ ค่ะ ทีนี้ดูสภาพรุ่นพี่ค่ะ แต่งเองแล้วหนึ่ง <laughs> สภาพรุ่นพี่เห็นไหมอยู่มานานอยู่มานานเลยต้องแบบแต่งหน้าเองได้แล้ว ต่อไปพวกนี้ก็จะแบบแต่งหน้าตัวเองได้นะคะ น้องๆ นี่น้องมสามฝากผลงานไหมคะ
ฝากผลงานด้วยนะคะเพจคุณเคนเมคอัพครับแล้วก็ธินกิจไตรสุวรรณ
อะไรก่อน อันนี้เรามีคนขายลอตเตอรี่มาด้วยนะคะไหนเร็ว อ่าใกล้ๆแล้วใกล้แล้วใกล้ใกล้หวยออกแล้ว
ลอตเตอรี่ไหมครับลอตเตอรี่ไหมครับเลขท้ายสามตัวครับสามตัวครับสามแปดเจ็ดสามแปดเจ็ดครับอย่าไปซื้อนะครับพูดไม่เล่น
จริงปะ จริงเปล่า ลงสักยี่สิบเอาไม่ใช่ ซ้อมเต้นกันด้วยนะ คือตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ ประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวทวนนิดนึงนะคะ เอ่อ เดี๋ยวเราไปที่งานกันเลยค่ะ ตั้งแต่ตีสามเป็นไงคะ คนนี้ค่ะ เออ คนนี้ลุงลังมาก ลุงลังมาก อยาก
เราทำตามเวลาเย่
เอเสร็จตามเวลา คนที่ลุงลังที่สุดคือ
ช่างแต่งหน้า
นี่ค่ะ นี่ค่ะ ลุงลังสุดค่ะเคน
เป็นภาระด้วยค่ะ
คนนี้ค่ะ ไปแล้ว โอเค เดี๋ยวเจอกัน ฝากพี่เลี้ยงดูแลนะเคนฝากเคนดูแล เดี๋ยวครูเอารถตามไปว่าก็ต้องทำงานก็ต้องทำนะคะ ตอนนี้พวกเราพร้อมแล้วกำลังมาสถานที่ฉันเขินเวลามั่น นี้เราก็อยู่กับกองเชียร์นะคะ สตรีระนองสู้ๆเออป้ายไฟแล้วหนึ่ ต้องมีป้ายไฟต้องมีป้ายไฟ เออกองเชียร์ค่ะกองเชียร์ใช่ นี่คนที่แข่งนะคะทั้งหมด นี่ว่าที่
ช่วงนี้ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะคะไม่อยากให้เธอเป็นอะไรเลยนอกจากเป็นของเรา ระวังสิ้นสุดคำว่าเพื่อนนะคะขอบคุณค่ะ
ปุยฝ้ายนิดารัตน์กุลศักดิ์ค่ะมาจาก To be Number One โรงเรียนสตรีระนองค่ะ
เครดิต ยกนี้พรหมลิขิตก็สู้บัตรเครดิตไม่ได้หรอกแต่ถ้าคบกับพี่ พี่พร้อมเปย์ไม่เทแน่นอน
เริ่มแข่งแล้วนะบัดนาว พร้อมไม่พร้อม
พร้อมค่ะสู้สุดใจเลยพร้อมเต้นเพราะแบบเกียมลูกคอมางานนี้เลย
เกียมลูกคอ
เกียมลูก
ที่ฉันทำตัวเป็นเด็กก็อยากจะอยู่ใกล้เธอ ที่ฉันทำตัวเหมือนเด็กจริงๆแค่อยากอ้อนเธอ
เกือบเกือบ เกือบเสียห้าพันค่ะ
ห้าพัน
จบเลยจบเลยอาชีพบล็อกเกอร์
ผ่อนผ่อนฉันรวย
อ่ะอีกรอบนะคะ
ฉันรวย
ตื่นเต้นมากเลยครับ
สู้ๆนะคะสู้ๆนะคะสัมภาษณ์นะคะรู้สึกยังไงบ้างคะตอนนี้
อยากแสดงเต็มที่
ช่างแต่งหน้าเป็นไงบ้างคะ
สวัสดีครับ จะบอกว่า เราเริ่มแต่งกันตั้งแต่ตีสามจนตอนนี้คือแบบ สุดๆแล้ว
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็การแข่งกำลังเป็นได้อย่างเข้มข้นเลยนะคะ
ตอนนี้นะครับผู้เข้าแข่งขันของโรงเรียนสตรีระนองนะครับได้ทยอยการแข่งขันไปหลายคนแล้วต่อไปนะครับเดี๋ยวใกล้จะถึง
ปุยฝ้ายใช่ไหมปุยฝ้าย
ใกล้จะถึงปุยฝ้ายแล้วเดี๋ยวทุกคนรอดูกันนะครับ
ตอนนี้นะคะเขากำลังร้องไห้กันอยู่แต่ว่าปุยฝ้ายทำได้ดีแล้วนะทุกคนพอตอนนี้รู้สึกไงบ้างคะ
สบายมากครับ รู้สึกว่าตื่นเต้นนิดหน่อยแต่ว่าก็ หายใจเข้าลึกๆแล้วก็จะแบบสมาธิก็จะดีขึ้นครับ
อยากให้เธอได้ลองคิดเปิดใจให้ออกมาให้รู้จัก ใจเธอตามหา เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ But I love you more เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ Baby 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 why you love baby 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 เลิศ เดี๋ยวแล้ว
สู้สู้คือเย็นมาก คือหมายถึงตอนเสียเซลล์แต่ตอนแนะนำตัวใช่ไหมอ๋อ ไม่เป็นไร
แนะนำตัวพอทีเนี้ยเมื่อกี้ได้กำลังใจแล้วหนูเดินขึ้นไปหนูพูดไหนขอเสียงคนโสดหน่อยทีเนี้ยหนูก็เดินขึ้นไปหนูก็ชี้กล้องใช่ไหมก่อนใช่ครูมาเล่นด้วย
ทำหน้าที่เต็มที่สุดแล้วได้ไม่ได้อยู่ที่กรรมการลูกนะกรรมการเขาทำหน้าที่ของเขาโอเคป่ะเออ เตรียมอำลาตำแหน่งนะฮะเตรียมอำลาตำแหน่ง
เอาหัวเห็นมาด้วย เราทำ คนอื่นจะบอกว่าไม่ได้ไม่ได้อย่าไปสนใจ เราทำของเราเอง กรรมการเขาไม่ได้เลือกที่ว่าเราหน้าตาดี เราเต้นเก่งเราร้องเก่งไม่ใช่อย่างนั้นเขาดู performance เราเขาดูความตั้งใจเรา
ตอนนี้พักครึ่งฝ่ายหญิงเสร็จแล้วเหลือแต่ฝ่ายชายกำลังซ้อมอยู่ข้างหลังนะคะรุ่นพี่จะลาตำแหน่งแล้วนะคะรุ่นพี่
บ๊ายบายบ๊ายบายแล้วไม่อยู่แล้วไปอยู่มหาลัยแล้ว
เดี๋ยวไปอยู่มหาลัยแล้วนี่มหกมหกเออเดี๋ยวลาตำแหน่งนะคะ
หยอกหยอก
ดูแลมาหนึ่งปีนะคะคน
ลอตเตอรี่ครับลอตเตอรี่
ในงาน อาชีพหลังจากที่เป็นไอดอลแล้ว
ครับร้อยบาทครับที่อื่นเขาขายแปดสิบขายร้อยครับตำรวจมาบอกฟรีครับโอเค
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กลับมาอยู่กับการแข่งขันกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นการแข่งขันของฝ่ายชายนะคะ ใช่ค่ะ ผู้ชายแต่ละคนหล่อมาก หนูเชียร์ทุกคนเลยขอให้พี่น้องชาวฟ้าขาวที่ไปแข่งเนี่ยได้นะคะ
ใช่ค่ะ สู้ๆค่ะ
มาดูกันนะคะว่าเด็กๆ หรือว่าประชาชนชาวฟ้าขาวเนี่ยเออเมนใครหรือว่าเชียร์ใครเป็นพิเศษมากคะเหมือนคนนี้ใช่ไหมคะพูดไปแล้วว่าเชียร์ใครนะ
เชียร์ปิติพัฒน์กับพี่เก่งแล้วก็พี่ฟาฮัทแล้วก็พี่แม็กกี้ค่ะ
ค่ะเชียร์ทุกคนเลยผู้ชายด้วยใช่ปะ
เออเชียร์ทุกคนแบบ เชียร์แบบทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเชียร์หมดเลยแต่ว่าในดวงใจคือปิติพัฒน์ค่ะ
เราไปดูคนอื่นกันนะคะว่าเชียร์ใครบ้างเออเชียร์ใครในเอ่อ To Be Number One ที่ไปส่งบ้างคะ
อ๋อเชียร์ทุกคนเลยครับ ก็อยากให้ทุกคนได้มากเลย
นะคะ ก็นั่นแหละค่ะ เชียร์ทุกคนที่หล่อค่ะ หล่อมากๆเลยนะคะทุกคน
ภูมิใจแม่ภูมิใจแม่แม่
เออแม่ปลื้มแม่ปลื้มแม่ปลื้มมากค่ะ
สูก็ปลื้มสูก็ปลื้มสูก็
ปิดกล้องให้หน่อยสิปิดกล้องให้หน่อย
พี่ฟาฮัทหล่อมาก หนูชอบมาก หนูเซอร์ไพรส์มาก หนูไม่คิดว่าเขาจะมาประกวด To be Idol ด้วยแบบ Oh my god
No no To be idol
To be idol no to be idol นะคะ To be idol
เออดูต่อเลย ตอนนี้นะคะก็จะเป็นตอนที่เอ่อกรรมการเขากำลังเอ่อชี้แจงอยู่นะคะ ได้ยาดมแล้วนะคะ ตอนนี้ได้ยาดมแล้ว
ยาดมแล้ว
หรือเวลาเราร้องเพลง
จะได้ไม่เป็นลม
น้องๆอย่าลืมว่าการใช้ภาษาไทย
ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่พี่ทีมงานครับสาธารณสุขจังหวัดระนองทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีคณะผู้บริหารแล้วก็คุณครูนะครับ
กำลังจะประกาศผลแล้วนะคะ ผ่านช่วงของพิธีเปิดไปเรียบร้อยแล้ว โอ๊ยตายแล้ว ตื่นเต้นตื่นเต้นมาก
ค่ะและในขณะนี้นะคะก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วนะคะนั่น
จะประกาศผู้ชายก่อนนะคะ
ผู้ที่จะได้เป็น To be number one idol ระนองประจำปี สองพันยี่สิบสาม รุ่นที่ สิบสาม ฝ่ายชายคนแรกได้แก่หมายเลข หมายเลขห้านายธนพัฒน์ หมายเลขสิบ และฝ่ายหญิงคนที่สอง
ต่อไปเป็นผู้หญิง
หมายเลขเก้าค่ะนางสาวยา
ได้มีคนบอกว่าจะเอาหัวจุ่มน้ำถ้าไม่ได้แล้วได้ไม่โดนค่ะไม่โดนค่ะโอ้ยดีใจ มันเป็นความรู้สึกที่แบบมีความสุขมากจนมุ้งออกมาโอ๊ยฉันเหนื่อยไม่ใช่อะไรฉันเหนื่อยมากเมื่อวานยังไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ
อีกคนนึง ทางสาธารณสุขจังหวัดระนองนะคะแล้วก็คณะผู้บริหาร
ทำดีทำดีทำดี เป็นไงคุ้มไหมกับที่เดินเข้ามาสมัคร ทำดีทำดี ไม่ได้แล้วอยาก เก่งมากเก่งมาก เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ทำดีแล้ว <laughs> ไปต่อไปต่อเห็นไหม ฉันก็ร้องไห้ตาม ฉันก็ร้องตาม เออเก่งมากครับเยี่ยมเออเชื่ออย่างว่าได้แน่เออเก่งเก่ง
เอาละค่ะเดี๋ยว
ไม่ร้องไม่ร้อง
รับประทานอาหาร
รู้ว่าตั้งใจรู้ว่าตั้งใจ
ขอโทษ
อันนี้ อันนี้งานใคร
อันนี้วันนี้เขาไอดอลสิบสามครับ
ครับ
สิบสองมาจากไหนครับ
นี่ไอดอลสิบสองคุณแม่ ใส่มาอำลาตำแหน่งลูกชายแล้วหนึ่งลูกชายจะไปเรียนต่อมหาลัยแล้วนะฮะ เออเราจะมาสัมภาษณ์ไอดอลปีที่แล้วกันนะคะเป็นไงบ้างคะได้ข่าวว่าไม่ค่อยจะไปร่วมงานเอ้ยไม่ใช่ไปไปอยู่ไปอยู่เออไปอยู่เออเขาบอกเออ
ป้ายหายไปแล้ว
ป้ายหายไปแล้ว
ให้คนใหม่
เขาทำป้ายไม่ทันเขาทำป้ายไม่ทัน นี่นะคะ To be number one Idol ของรุ่นพี่ปีที่แล้วเอาให้มาเล่าประสบการณ์เจ๋งเนี่ยเจ็บคอพูดไม่ได้
ไม่ต้องพูดเนี่ยนะ จากที่ไปประเทศมานะครับได้ เยอะมากเลยนั่นก็คือประสบการณ์ครับจากเป็นคนที่เต้นไม่ค่อยเก่งเลยไปอยู่นู่นก็แบบ ทำให้เราได้ฝึกฝนตัวเองเลยการเต้นว่าการเต้นมันไม่ได้ยากสุดท้ายแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเรา ว่าการฝึกซ้อมอย่างหนักเนี่ยสำคัญอย่างมากต่อให้ขึ้น stage แค่ครั้งเดียวแต่เราต้องฝึกซ้อมเป็นพันๆรอบเพื่อครั้งเดียว
เรามีการพัฒนาการขึ้นไหม
โอ้มีทั้งทักษะการพูดร้องเพลงการเต้นและก็การ performance บนเวทีเนี่ยมันทำให้เราแบบกล้าแสดงออกมากขึ้นทำออกมาได้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นจากเดิมที่ยังกางเกงกลางๆยังดูไม่สมบูรณ์แต่พอวันนี้ได้มาเอาสิ่งที่เรียนมารู้มาเนี่ยมาใช้แล้วเนี่ย มันคุ้มค่าจริงๆ
เจ๋งอ่ะ
พูดไม่ได้ครับ
พี่มิก
ส้มหยุดส้มหยุดส้มหยุด
แม่สิตางมาเองวันนี้
ส้มหยุด ส้มหยุดตัดออกอะ
ตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการขั้นตอนที่พานักเรียนนะคะมาถ่ายโปรไฟล์เพื่อที่จะส่งไประดับภาคต่อนะคะทางด้านหลังค่ะ